สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาตกปลาหน้าดินครับ อยู่แม่น้ำสงครามคือเก่าเนาะ ลงเบ็ดไปแล้วเนาะครับ สองคัน กำลังปั่นเหยื่ออยู่ <laughs> ตีเบ็ดบ่ทันแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้มาลุยเดี่ยวครับ หากับข้าวเข้าบ้านเนาะ ลุ้นนำกันครับ ว่าจะหมานคือบ่หมาน ช่วงเช้าบรรยากาศดีนะครับ แดดก็ออกแล้ว ผมคิดว่ามื้อนี้เป็นตาปลากินเบ็ดดีอยู่ครับ เราก็รอลุ้นไปนำกันว่าปลาใหญ่จะเข้ามากินเบ็ดบ่เนาะ แดงน้อยพี่น้อง แดงน้อยเอาแล้วครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้ว แต้มแรกครับ ผมกำลังปั่นเหยื่ออยู่นะครับ บ่ทันได้แล้วเลย กินไวอีหลีพี่น้อง เพิ่งตีลงไปนะครับ มันๆ ครับ ตีลงไปครบทั้งหมดสี่คันแล้วเนาะครับ เอาคันเขียวไว้ซ้ายมือเนาะครับพี่น้อง ซ้ายมือสุดเนาะ แดงกับเขียวอยู่คนละฝั่งครับ ลุ้นนำกันยาวๆ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงกว่าๆ เนาะครับ ปลาเฮาก็ยังเงียบอยู่เนาะ เขียวพี่น้อง เขียว เขียว ปลากระมังครับ กดบักอย่างแฮงเลยเนาะครับ ตัวใหญ่อยู่เนาะ ส่ำฝ่ามือผมเลยครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ <laughs> มันๆ ครับ รอมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะครับ ปลาตัวนี้กินเนาะ หลังจากที่เราได้ปลาตัวแรกขึ้นมาครับ เขียวกับแดง <laughs> บ่ยอมแพ้ไผครับ <laughs> กดบักอย่างแฮงเลย ผมก็คิดว่าปลาใหญ่แหละครับ หังเป็นปลากระมังใหญ่เนาะ บ่แม่นปลานวลจันทร์ครับ เอา ลุ้นนำกันต่อครับ แดงน้อยกำลังตอดเนาะครับ กดค่อยๆ เนาะครับพี่น้อง ลุ้นอยู่สองคันนี่แหละครับ แดงกับเขียวอยู่นี่แหละเนาะ สู้กันอยู่ครับ อู้ ปลาหยังพี่น้อง ปลาตองกายบ่ครับ โอ้ ผมต้องไปหาเหยื่อมาตีซะแล้ว ตอนนี้เวลา 10 โมงครึ่งเนาะครับ ก็ยังรอคอย ยังมีความหวังครับ รอคอยปลาใหญ่เนาะครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เราก็ได้มาสองแต้มแล้วเนาะ ลุ้นนำกันครับ ได้เหยื่อมาแล้วเนาะครับ จัดการครับพี่น้อง ผมใส่คันแดงน้อยเนาะครับ ตีเหยื่อปลาตองกายเนาะ ลุ้นนำกันครับ ว่าแดงน้อยเฮาจะมีผลงานบ่มื้อนี้ คันเขียวครับพี่น้อง คันเขียว อยู่บ่เนาะครับ บ่อยู่เนาะครับพี่น้อง เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงครึ่งเนาะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงครึ่งเนาะครับ ปลาเริ่มเข้ามาตอดแล้วเนาะครับพี่น้อง คันเขียวกำลังกดอยู่เนาะครับ ลุ้นนำกันครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2 ครึ่งเนาะครับ ปลาบ่กินเบ็ดเลยเนาะ ผมก็เลยว่าจะเก็บเบ็ดกลับบ้านครับ ผลงานเฮามื้อนี้ครับ ปลากะมังสองโต ก็โตใหญ่อยู่เนาะครับพี่น้อง ได้พออยู่พอกินเนาะ เอาไปฝากน้องแพรวอยู่บ้านเนาะครับ <laughs> มื้อนี้บ่ได้ให้นางมานำ ไว้โอกาสหน้าครับ ผมจะพานางมาลุยเนาะ บางเทื่อก็เป็นเพราะว่านางบ่มาครับ ก็เลยบ่หมาน <laughs> บ่มีคนมาเชียร์ ก็บ่เป็นหยังครับ ไว้โอกาสดีๆ ผมจะพาพี่พาน้องมาแก้มือ มาแก้แค้นใหม่เนาะ มื้อนี้บ่มีเมนูเนาะครับ ตุ้มก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอด มื้อนี้ตุ้มก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ